เดี๋ยวมอบเพลงช้าอีกสักหนึ่งบทเพลงแล้วกันนะฮะเพลงสุดท้ายแล้ว ตั้งโทรศัพท์มาเลยฮะกับเพลงนี้เพลงใหม่ด้วยกับเพลงนักร้องบ้านนอกครับ ขอขอบคุณครับ ของฝากจากจีน เพลงสุดท้ายนะฮะนักร้องบ้านนอกครับ เดี๋ยวขอดนตรีขึ้นนิดนึง ขอดนตรีขึ้นนิดนึงฮะโอเค เมื่อสุริยนต์ยามสนยา หมู่นกกาก็บินมา สู่รัง ให้มาคิดถึงท้องทุ่งนา เสียจังป่าชะนี้คงคอยหวังเมื่อไรจะกลับบ้านนา เมื่ออยู่เมืองกรุงใจก็มุ่งแต่อยากจะดัง ด้วยความหวัง อยากจะเป็นดา รา ลำบากลำบนก็ จะทนก้มหน้า ก่อนจะจากบ้านมา เพื่อนมันว่า ให้อาย ก่อนจากบ้านมาเพื่อนมันว่าให้ช้ำสวงไปเป็นนักร้องให้เขาลวง มันเจ็บในสวงไม่ หาย ไม่เด่นไม่ดังจะไม่หันหลัง กลับไป ทุกวันคืนนอนร้องไห้ อีกเมื่อไรจะโชคดี เมื่อสุริยนต์ ยามสนธยา จะกลับบ้านนา ตอนชื่อเสียงเรา มี จะยากจะจนถึงอดจะทนเต็มที่ นักร้องบ้านนอกคนนี้ จะกล่อมน้องพี่ และแฟน เพลง ขอบคุณครับ ก่อนจากบ้านนาเพื่อนมันว่าให้ช้ำสวง ไปเป็นนักร้องให้เขาลวง มันเจ็บในสวงไม่ หาย ไม่เด่นไม่ดังจะไม่หันหลัง กลับไป ทุกวันคืนนอนร้องไห้ อีกเมื่อไรจะโชคดี เมื่อสุริยนต์ยามสนยา จะกลับบ้านนา ตอนชื่อเสียงเรา มี จะยากจะจนถึงอดจะทนเต็มที่ นักร้องบ้านนอกคนนี้ จะกล่อมน้องพี่ และแฟน เพลง ขอบคุณครับ เพลงถูกใจ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณไลฟ์สดด้วยนะฮะขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณและอีกรอบหนึ่งด้วยนะคะ โอ้โหสุดยอดมากๆนะคะ
โอเคฮะ
เหล่าแฟนคลับของเราก็อยู่ตั้งแต่ต้นเลยนะคะ
เดี๋ยวเซลฟี่สักนิดนึง
อบอุ่นมากๆนะคะสำหรับการตอบรับนะคะเดี๋ยวเราจะ ถ่ายภาพเซลฟี่นะคะ จากด้านหน้าเวทีนะคะอ่ะเดี๋ยวนะคะทุกท่านยิ้มรอได้เลยนะคะยิ้มรอได้เลยนะคะ เซ็ตผมสวยๆรอได้เลยค่ะ
เห็นทุกคนนะครับเป็นเลนส์วายนะฮะ วายครับวาย เป็นเลนส์วายเห็นทุกคนนะครับยิ้มนะ
โอเค3 2 1ยิ้มค่ะ
ทำไมเสียงไม่แค่นั้นล่ะ นี่ต้องอย่างนี้
ไปอย่างชัวร์หน่อยนะคะ โอ้ แถมนิดนึง ยิ้มสวยๆรอเลยนะคะ
ได้ครับ อีกทีอาจารย์1 2 3ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะที่ให้การตอบรับนะคะอย่างอบอุ่นกับคุณไรอัลกาจบัณฑิตค่ะซึ่งวันนี้นะคะเขาก็ได้มามอบความสุขแล้วก็ความสนุกสนานให้กับทุกท่านนะคะ
ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาในวันนี้นะครับบางคนเดินทางมาใกล้มาไกลให้กำลังใจกันนะครับขอบคุณมากๆครับเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับพบกันใหม่นะครับวันนี้เรื่องกับทีมโหรานะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะให้กับคุณไรอันด้วยค่ะ นะคะกิจกรรมมินิคอนเสิร์ตบริเวณโซนด้านหน้าของเรานะคะก็ได้จบลงนะคะด้วยการตอบรับที่อบอุ่นมากๆสำหรับนะคะ ทุกท่านที่ได้เข้ามาร่วมกิจกรรมภายในวันนี้นะคะ และเดี๋ยวนะคะเราก็ยังมีนะคะกิจกรรมการช็อปสินค้าราคาพิเศษกันอยู่นะคะสำหรับท่านไหนที่บอกว่าอยากจะช็อปสินค้าราคาพิเศษนะคะเดี๋ยวเรียนเชิญกันได้เลยนะคะ